หมูปิ้งเป็นอาหารสตรีทฟู้ดยอดนิยมของประเทศไทยที่สามารถพบเห็นได้แทบทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นริมถนนหน้าโรงเรียนตลาดเช้าหรือแม้แต่หน้าสำนักงานหมูปิ้งเป็นเมนูที่ทานง่ายรสชาติอร่อยและมีราคาย่อมเยาจึงกลายเป็นอาหารเช้าคู่ใจของใครหลายคน โดยเฉพาะเมื่อรับประทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆกลิ่นหอมของหมูย่างและน้ำหมักที่ซึมซาบเข้าเนื้อล้วนชวนให้หิวจนอดใจไม่ไหว หมูปิ้งทำจากเนื้อหมูที่หั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วนำไปหมักกับเครื่องปรุงรสต่างๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บกระเทียมพริกไทยรากผักชีน้ำมันหอยและน้ำมันงาเครื่องหมักเหล่านี้ช่วยทำให้เนื้อหมูนุ่มชุ่มฉ่ำและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจากนั้นจะนำเนื้อหมูที่หมักแล้วมาเสียบไม้และย่างบนเตาถ่านอย่างพิถีพิถัน สิ่งที่ทำให้หมูปิ้งเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องคือรสชาติที่กลมกล่อมหวานเค็มมันและหอมกลิ่นเครื่องเทศบางสูตรยังมีการเติมกะทิลงไปเพื่อเพิ่มความนุ่มและความหอมมันให้กับหมูเมื่อย่างบนเตาถ่านจนได้กลิ่นหอมไม่เล็กน้อยก็พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าโดยส่วนมากจะขายคู่กับข้าวเหนียวห่อละ 5-10 บาทซึ่งทำให้หมูปิ้งกลายเป็นอาหารเช้าที่สะดวกรวดเร็วและอยู่ท้อง นอกจากความอร่อยแล้วหมูปิ้งยังสะท้อนวัฒนธรรมการกินของคนไทยที่ให้ความสำคัญกับอาหารที่ทำง่ายเข้าถึงได้และมีรสชาติโดดเด่นการยืนรอหมูปิ้งร้อนๆตอนเช้าพร้อมกับกลิ่นหอมที่ลอยมาเตะจมูกเป็นภาพที่ชินตาของหลายๆคน ทุกวันนี้หมูปิ้งยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงและมีการดัดแปลงสูตรให้หลากหลายมากขึ้นเช่นหมูปิ้งนมสดหมูปิ้งต้มยำหรือหมูปิ้งพริกไทยดำเพื่อให้เข้ากับรสนิยมของผู้บริโภคยุคใหม่แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหมูปิ้งก็ยังคงเป็นอาหารริมทางที่ครองใจคนไทยทุกเพศทุกวัยอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย